เรื่อง กฎของการทำงานที่อควาเรียมไนท์ ยินดีต้อนรับนะเจ้าพนักงานหน้าใหม่ ฉันเชื่อว่าด้วยจำนวนวันในการทำงานที่น้อยและค่าตอบแทนที่สูงถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่พาให้นายมาทำงานที่นี่สินะ อะอะแต่ว่าช้าก่อนนะ ทางเราก็ยังมีกฎบางอย่างที่อยากจะให้นายได้อ่านก่อนที่จะตัดสินใจทำงานที่นี่อย่างเป็นทางการ เพราะว่าทางเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆหรอกนะ ถ้าหากว่าเราทำได้ และเมื่อนายได้อ่านกฎพวกนี้จนจบแล้วและยังมีความประสงค์จะทำงานที่นี่ต่อละก็ ขอให้นายเปิดลิ้นชักออกและเปลี่ยนชุดซะ แต่ถ้าหากว่านายเกิดเปลี่ยนใจและไม่อยากทำงานนี้ต่อแล้วก็ขอให้นายวางกุญแจอควาเรียมของเราไว้บนลิ้นชักและเดินกลับบ้านไปได้เลย ไม่ต้องห่วงทางเราเข้าใจและจะไม่ถือโทษโกรธนายอย่างแน่นอน เอาล่ะนี่ก็เกริ่นนำกันมามากพอแล้วจากนี้ไป เรามาเริ่มอ่านกฎที่นายต้องรู้กันเลยดีกว่า กฎข้อที่หนึ่ง สิ่งแรกที่นายควรจะรู้ก็คือ ในหนึ่งสัปดาห์จะมีแค่วันศุกร์และอาทิตย์เท่านั้นที่นายจะต้องมาทำงาน ซึ่งกะของนายก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาสองทุ่มตรง และจะสิ้นสุดลงในเวลาตีสอง อ้อแล้วก็อย่าได้คิดที่จะเข้างานสายล่ะเพราะว่าคุณจะต้องมาถึงที่นี่เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มงาน เมื่อคุณมาถึงที่แล้วก็ขอให้คุณเปลี่ยนชุดในทันทีโดยเดินเข้าไปที่ห้องสตาฟด้านหลังเคาน์เตอร์ เสร็จแล้วจึงเดินออกมาอีกครั้ง ตอนนั้นแหละ ที่คุณจะได้พบกับพนักงานหน้าตาหล่อเหลาของเรา เขามีชื่อว่าชอนเซ และถึงแม้ว่าผิวของเขา จะดูขาวซีดจนน่ากลัวมากก็ตาม แต่ก็อย่าได้กังวลไปเลย ขอให้คุณคุยกับเขายังเป็นมิตรเข้าไว้ เพราะเขาคนนี้น่ะจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกับคุณไปตลอดทั้งคืน จนกว่าคุณจะลาออกได้ละ กฎ ข้อที่สอง แม้ว่างานของคุณ จะเริ่มขึ้นตอนสองทุ่มก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วไฟในอควาเรียมมันยังไม่ติดขึ้นละคอ ขอให้คุณนั่งประจำที่กับชอนเซเอาไว้จนกว่าไฟจะติด ในกรณีที่เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแต่ไฟยังไม่ติดขึ้นแล้วก็ ขอให้คุณถอดเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดเดิม แล้วจึงนำชุดพนักงานมามอบให้กับชอนเซ แล้วให้คุณเดินกลับบ้านไปได้เลยเพราะงานที่เหลือในค่ำคืนนี้ชอนเซจะเป็นคนจัดการ แต่ถ้าหากว่าเมื่อถึงเวลาเริ่มงานแล้วไฟในอควาเรียมกลับอยู่ในสภาพติดๆดับๆแล้วก็ ขอให้คุณรีบกลับเข้าไปที่ห้องสตาฟทันที ปล่อยให้ชอนเซทำหน้าที่ของเขาไป และไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน หรือคุณจะได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือยังไงก็ตาม ก็จงอย่า อย่าได้เปิดประตูออกไปจนกว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตูห้าครั้งจากเขา กฎ ข้อที่สาม หน้าที่แรกที่คุณจะต้องทำในอควาเรียมแห่งนี้ก็คือ การนำอาหารไปให้ฉลาม โดยคุณจะสามารถพบเห็นอาหารพวกนั้นได้ในตู้เย็นสีขาวที่ห้องสตาฟ อาหารพวกนั้นจะถูกบรรจุอยู่ในถุงสีขาวที่มัดอย่างดี ให้คุณนำมันออกจากตู้เย็นและใส่ลงไปในถัง อ้อ อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ ทั้งในตอนที่คุณหยิบถุงอาหารครั้งแรกและในระหว่างที่กำลังให้อาหาร เมื่อคุณได้ให้อาหารพวกฉลามเสร็จแล้วก็จงถอดถุงมือทิ้งไว้ในถัง แล้วจึงวางพวกมันเอาไว้ที่ริมสระ ซึ่งการที่เราให้คุณถอดถุงมือทิ้งเอาไว้ตรงนั้น มันก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองเพราะว่ามันคงไม่ดีแน่ถ้าหากว่ามีอะไร ได้กลิ่นอาหารที่ติดอยู่บนถุงมือคู่นั้น ทั้งเราเชื่อว่าตัวคุณคงไม่อยากจะพิการแขนด้วนทั้งสองข้างสินะ กฎข้อที่สี่ เมื่อให้อาหารฉลามเสร็จแล้วสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือการเดินไปตรวจตราที่โซนอุโมงค์ ถ้าหากว่าคุณโชคดี คุณก็อาจจะได้เจอกับพนักงานคนหนึ่งซึ่งกำลังดำน้ำทำความสะอาดอุโมงค์อยู่ และถ้าเป็นแบบนั้นก็ให้คุณโบกมือทักทายเขาไป เขาคนนี้น่ะคือเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอให้คุณผูกมิตรเอาไว้ แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณได้เจอในอุโมงค์นั้นไม่ใช่พนักงานที่กำลังทำความสะอาดอุโมงค์อยู่ หากแต่เป็นสัตว์น้ำบางตัวที่กำลังจ้องเขม็งมาที่คุณอยู่แล้วก็ให้คุณหันยืนจ้องตามันกลับจนกว่ามันจะว่ายน้ำหนีไปในที่สุด ขอให้คุณรู้ไว้ ว่าสิ่งที่คุณเพิ่งได้เจอนั้นมันไม่ใช่สัตว์ กฎ ข้อที่ห้า ในระหว่างที่คุณกำลังเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่นั้น หากว่าคุณได้เจอกับอะไรที่ตกหล่นอยู่บนพื้นไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตากุญแจรถของมีค่ารวมถึงอวัยวะมนุษย์ ก็จงรีบเก็บมันใส่ถังขยะ เพราะของพวกนั้นน่ะน่าจะเป็นของที่ผู้รับชมรอบดึกเผลอทำตกเอาไว้ กฎ ข้อที่หก หากคุณได้เจอกับใครบางคนที่กำลังถ่ายภาพของอควาเรียมอยู่ ก็ให้คุณเดินเข้าไปทักทายเขาอย่างสุภาพและเตือนเขาด้วยว่าห้ามเปิดแฟลช เขาคนนี้เป็นลูกค้าขาประจำของเราที่ชอบเข้ามาถ่ายรูปบ่อยๆ แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครเคยเห็นรูปที่เขาถ่ายไปโผล่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็อย่าให้เขาถ่ายรูปคุณได้เป็นการดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นร่างของคุณที่ถูกถ่ายจะถูกย้ายเข้าไปอยู่ในภาพ และตัวคุณก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นไปตลอด กฎ ข้อที่เจ็ด ภายในโซนของสัตว์น้ำเรืองแสง หากว่าคุณได้เจอเข้ากับเด็กหญิงตัวน้อยที่กำลังยืนมองแมงกะพรุนอยู่แล้วก็ ไม่ต้องกังวล ให้คุณเดินผ่านเธอไปได้เลย แต่ถ้าหากคุณได้พบว่าสิ่งที่เธอยืนจ้องอยู่นั้นมันคือตู้ปลามืดๆแล้วก็ให้คุณนำขนมที่เราได้ใส่ไว้ในกระเป๋าพนักงานของคุณ มอบให้กับเธอซะแล้วจงพยายามพูดปลอบเธออย่างนุ่มนวล และถ้าเกิดเธอได้ยิ้มออกมาหลังจากที่คุณทำทุกอย่างไปแล้ว นั่นก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณแล้วนะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดเธอร้องไห้ขึ้นมาแล้วก็ ขอให้คุณวิ่งไปที่ตู้สวิตช์ไฟเพื่อเปิดไฟทุกดวงให้สว่าง จากนั้น ร่างของเธอก็จะหายไปในทันที จากนั้นก็ให้คุณเดินออกมาและล็อกกุญแจโซนนั้นเอาไว้ก่อนจะมอบลูกกุญแจให้กับชอนเซ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าหลังจากนั้นคุณจะไม่ต้องมาที่โซนนี้อีกจนกว่าชอนเซจะมาบอกคุณ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะกินเวลาแค่ราวๆหนึ่งถึงสองวัน แต่บางที มันก็อาจจะกินเวลามากกว่านั้น กฎ ข้อที่แปด ในระหว่างที่คุณกำลังเดินตรวจตราอยู่นั้น ถ้าหากว่าคุณพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งตกปลาอยู่บนอควาเรียมแล้วก็ อย่าได้ไปว่าเขาล่ะ ปล่อยให้เขาตกปลาของเขาต่อไป เพราะว่าเขาคนนี้จะเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถช่วยคุณได้ในยามคับขัน กฎ ข้อที่เก้า เกี่ยวกับกฎข้อที่เจ็ด หากคุณได้มาที่โซนสัตว์เรืองแสง และได้พบกับหญิงสาวที่อยู่ในชุดคลุมท้องแล้วก็ให้คุณรีบเดินออกไปจากที่นั่นทันที จากนั้นก็ให้คุณวิ่งให้สุดชีวิตเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ เพราะว่าในอีกไม่นานหลังจากนั้นมันจะมีเสียงเหมือนกับสัตว์สี่เท้ากำลังวิ่งไล่ตามคุณมาอย่างบ้าคลั่ง แต่ขอคุณอย่าได้เสียเวลาหันไปมองมัน และให้รีบวิ่งไปหาชายนักตกปลานั่งลงข้างๆเขาและบอกเขาว่า ช่วยผมด้วยผมถูกไล่ตามมา เมื่อได้ยิน ชายตกปลาก็จะเริ่มชวนคุณคุย และจะนั่งอยู่ข้างๆคุณตลอดไม่ไปไหนเพื่อไม่ให้คุณต้องกลัว ถึงตอนนี้ก็ขอให้คุณรอจนกว่าชอนเซจะมารับ ซึ่งเมื่อชอนเซได้โผล่มารับคุณแล้วก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งรีบให้คุณหันหน้าไปหาชายนักตกปลาก่อนทุกครั้ง หากว่าชายนักตกปลาได้พยักหน้าให้กับคุณ นั่นแสดงว่าคนที่มาหาคุณในตอนนี้คือชอนเซตัวจริง เมื่อเป็นแบบนี้ก็ให้คุณบอกกล่าวอำลากับเขาและอวยพรให้ปลากินเบ็ด แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าชายตกปลานั่งนิ่งๆนั่นก็แปลว่าชอนเซที่มาหาคุณตอนนั้นคือตัวปลอม เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็อย่าได้เดินออกไปจากรัศมีของแสงไฟเด็ดขาด เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะกล้ามายุ่งกับคุณในตอนที่คุณอยู่กับชายนักตกปลา กฎข้อที่สิบ ในกรณีที่คุณกำลังหนีจากอะไรบางอย่างอยู่ และชายนักตกปลาไม่ได้อยู่ที่นั่น ก็แสดงว่าคุณได้พบกับปัญหาที่น่ากลัวกว่าฉลามของเราแล้ว ดังนั้นก็จงโดดลงไปในบ่อของฉลามซะ ไม่ต้องห่วงพวกมันไม่กินคุณหรอก และสิ่งที่ตามมาก็จะไม่สามารถตามลงมาได้เพราะว่าฉลามพวกนั้นจะกินมันเป็นอาหารอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้ว่ามันจะตามลงมาไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยแล้วหรอกนะ เพราะไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันก็จะยังคงตามตื้อคุณอยู่เพราะมันคิดว่าตอนนี้ชายตกปลาไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นคุณก็จะต้องอยู่ในน้ำนั้นนานสักหน่อย และถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นละก็ ก็ขอให้คุณกอดฉลามตัวที่ใหญ่ที่สุดเอาไว้ จนกว่าเจ้าสิ่งนั้นมันจะจากไป เมื่อเจ้าสิ่งนั้นได้จากไปแล้วก็ให้คุณรีบวิ่งกลับไปที่เคาน์เตอร์และบอกกับชอนเซด้วยว่าคุณได้เจออะไรมา ซึ่งเมื่อเขาได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็จะเดินออกไป พร้อมกับกระเป๋ามีดทำครัว กฎข้อที่สิบเอ็ด ขอให้คุณรู้ไว้ด้วยว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เลิกงานและกำลังเดินตรวจตราไปพบกับชอนเซ ที่ตอนนั้นเขากำลังนั่งชำแหละซากอะไรสักอย่างอยู่ ก็ขอให้คุณทำเป็นไม่เห็นแล้วเดินจากไป ไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก กฎข้อที่สิบสอง ณ อควาเรียมแห่งนี้ไม่มีพนักงานทำความสะอาดกะดึก ฉะนั้นถ้าหากคุณได้พบกับพนักงานทำความสะอาด ก็ให้คุณชักปืนในกระเป๋าพนักงานของคุณออกมา ก่อนจะกระหน่ำยิงใส่ร่างของมันจนหมดแม็ก แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องร่างของมันหรอกนะ ให้คุณทิ้งมันไว้แบบนั้นได้เลยเพราะว่าในอีกไม่นานเดี๋ยวชอนเซก็มาจัดการกับมันเอง นั่นน่ะคือสาวชุดคลุมทองในร่างอื่นที่เธอเคยกินเข้าไป กฎข้อที่สิบสาม ในช่วงเตรียมตัวก่อนจะเริ่มงานถ้าหากคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าและออกมาไม่พบกับชอนเซ ก็ขอให้คุณเก็บข้าวเก็บของกลับเข้าไปในห้องสตาฟ ล็อกห้องให้ดี และนอนค้างคืนอยู่ภายในนี้จนกว่าจะมีคนมาเรียกคุณในเช้าวันใหม่ กฎข้อที่สิบสี่ ในกรณีที่ชอนเซไม่มาทำงานเกินสองวัน นั่นก็แสดงว่าคุณต้องไปทำอะไรสักอย่างที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงมาแล้วแน่นอน ฉะนั้นถ้าครั้งต่อไปเขากลับมาทำงาน ก็จงกล่าวขอโทษเขาพร้อมกับมอบขนมเล็กๆน้อยๆให้กับเขาด้วย จากนั้นก็ให้ถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าคุณได้ไปทำอะไรให้เขาโกรธ เมื่อได้ยินแบบนั้นชอนเซก็จะยิ้มให้คุณ และไม่ถือโทษโกรธในความผิดพลาดนั้นอีกต่อไป กฎ ข้อที่สิบห้า ชอนเซนะมีตัวตนอยู่จริง อย่าคิดว่าเขาเป็นปีศาจหรือภูตผีเชียวล่ะ มิฉะนั้นชีวิตของคุณจะต้องจบไม่สวยอย่างแน่นอน เพราะชอนเซนะ จะไม่ให้ความช่วยเหลือกับคุณอีกแล้วเมื่อคุณได้เจอกับปัญหาครั้งต่อไป กฎ ข้อที่สิบหก เมื่อถึงเวลาตีหนึ่ง ก็ให้คุณกลับไปประจำการที่เคาน์เตอร์พร้อมกับชอนเซ ในตอนนั้นจะมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับคุณ อย่าได้เผลอตอบเขา อย่าสบตาเพราะนั่นน่ะคือหน้าที่ของชอนเซ ซึ่งเมื่อเขาได้จากไปแล้วก็ให้คุณกลับเข้าห้องสตาฟไปเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นชอนเซจะเป็นคนพาคุณไปส่งถึงรถ แต่ถ้าหากเมื่อคุณออกมาที่เคาน์เตอร์อีกครั้งและชอนเซส่ายหน้าให้คุณละก็ นั่นหมายความว่าในค่ำคืนนี้คุณจะต้องนอนกับชอนเซในห้องสตาฟจนกว่าจะถึงเช้า โหให้ตายเถอะผู้จัดการของที่นี่นี่มันแต่งเรื่องเก่งจริงๆเลยว่ะ ผมวางกฎบ้าบอนั้นลง และเปิดลิ้นชักเอาชุดไปเปลี่ยนอย่างสบายใจพลางผิวปากไปด้วยในขณะที่เดินออกมา ยินดีที่ได้พบคุณพนักงานใหม่ เมื่อเงยหน้าขึ้นผมก็ได้พบกับชายหนุ่มหล่อเหลาที่มีผิวขาวซีดและดวงตาด้านๆของเขาที่น่าขนลุกอย่างน่าประหลาด พร้อมกับแสงไฟในอควาเรียมที่ตอนนี้มันกำลังติดติดดับดับ เฮ้ยไปถอดชุดออกตอนนี้จะทันไหมวะ ผมคิดในใจ